เจอกับลิเวอร์พูลที่ anfield
อืม
anfield ดีแค่ไหนต้องถามเรอัลมาดริด
นี่
โดนไปสองลูกไปไงล่ะยิงห้า
เออใช่ โดนโดนไม่นับใช่ไหม
โดนไหมนะครับเออ
เออเออ
ถ้าเขาชนะลิเวอร์พูลได้นะ
อ่า
สุดสัปดาห์นี้
ยอมเหรอ เกมนี้ฝั่งหลังที่ใครรู้ไหม
นี่ ใครฮะ
เทรนต์
เทรนต์เหรอ
ต้องดวลกันแรชฟอร์ดไง
อ๋อ
คือต้องเอาให้อยู่แล้วล่ะคราวนี้
ผมว่าเอาไม่อยู่ สุดสัปดาห์นี้นะครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย
ไม่ได้ใส่เสื้อผิดนะ
ไม่ได้ใส่เสื้อผิด
เออ
จะได้เจอกันแล้ว
เออ
กิจกรรมแดงเดือดทั่วประเทศผมว่าน่าจะเพียบ
ใช่
ตามร้านโรงต่างๆนะ
อ่า
ทรูเขาก็จัด
ใช่
ไปที่อนีออนเก่าได้
ส่วนสกัดแล้วก็จัดเออ
เพชรบุรีเพชรบุรีเออแล้วใช่เฉย
เพชรบุรียี่สิบหกเขาไปดูวิทย์เออยังไงวะเนี่ย
เขาไปผิดมานะ
เออ
บอกดูช่องนี้มาทำให้ไปผิด
เอ อ
พี่ว่าแมนยูเนี่ยเก่งระดับไหนตอนนี้ชั่วโมงนี้
อืม
มันเฉียบคมแล้วมันเหนียวหรือมันดีจริงด้วยระบบแล้วก็ tenhag
อ่าจะบอกว่า เขาเล่นดีไหมเล่นดีอยู่ในฟอร์มไม่ดีไหมฟอร์มไม่ดีแต่ว่าสิ่งที่อยากเห็นก็คือ
อ่า
การ การยืนระยะยาวความสม่ำเสมอ
อืม
อ้าวถ้า ถ้าจะบอกว่าอ้าว แต่ เวลาดูรอบไปดูดูดูอาร์เซนอลดูซิตี้ด้วยกันต้องดูยังก็ดูว่าสม่ำเสมอเท่าไหร่จะ
อ่า
drop จะ drop ไหมอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เหมือนกันพอเวลา แมนยูฟอร์มดีเราก็ต้องต้องดูว่าเขาจะ drop เมื่อไหร่
อืม
แต่ว่าถามว่าดีไหมก็ดีดีแน่ๆแล้วก็ดูต้องดูคู่แข่งด้วยที่เจอแมนยูด้วย ที่ว่า ตอนเนี้ยแมนยูก็เขามีกลยุทธ์ที่ชัดเจนนั่นคือการลงสนามปั๊บ
อืม
แล้วก็ทำประตูให้ได้ก่อน
อ่า
แล้วก็ได้เกมโต้กลับที่ต้องการคือเขาทำยังไงก็ได้ให้มีเกมโต้กลับของเขาอ่ะ
แรชฟอร์ด
ใช่
เฉียบคมสุดๆยิงแหลก
ใช่ตอนนี้ อยากเจออยากเห็นแมนยูที่เล่นกับ ทีมที่ ตั้งใจที่จะรับจริงๆ
อ่า
อ่า เหมือนกับ
เหมือนที่ซิตี้โดนอ่ะนะ
เหมือนกับว่า เหมือนที่ที่โดนเพราะว่าอย่างอย่างหลายทีมอ่ะอย่างอาร์เซนอลแรกๆอ่ะ หลายทีมอาจจะบอกเฮ้ยไอ้พวกนี้เด็กไม่มีอะไรหรอกก็ประมาท
อ่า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 
ตอนนี้ก็อยากทุกทีมก็อาจจะคิดเหมือนกันกับแมนยู แต่ตอนนี้อาจจะไม่คิดละ
อ่าอ่า
อาจจะไม่คิดว่าเฮ้ยมันเก่งจริงเว้ย
แสดงว่าหลังจากนี้มันจะยากขึ้น
มันเก่งจริงเว้ยมันต้องเราต้องเน้นหน่อยเกมรับเจอเขาไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
ถ้าเขาชนะลิเวอร์พูลได้นะ
อ่า
สุดสัปดาห์นี้
ยอมเหรอ
วันนี้ไม่มีเอริกเซนเนี่ยดูไม่มีผลอะไรเลยพี่ว่าตรงกลางมันเป็นเพราะคาเซมิโร่มันสุดยอดบรูโน่มันเล่นได้ทั้ง
อ่า เรื่อง
ตัวลุกกลางซ้ายขวาเล่นได้หมดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ก็ก่อนหน้าที่เอริกเซนเจ็บอ่ะพี่ก็เคยพูดว่าเอริกเซนบรูโน่คาเซมิโร่เป็นสามสามมิดฟิลด์
อืม อ่า
world class อ่ะที่อยู่ในแมนยูอ่ะเพราะนั้น
เออ
ไม่ต้องห่วงเรื่องการทำเกมการ control เกมอยู่แล้ว
เออ
ที่เหลือก็เด็กๆที่เหลือก็เด็กๆและตัวที่ทำหน้าที่ให้ตัวเองให้ดีแล้วกัน
อืม
ไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันมันจัดการให้
แล้วโรนัลโดระดับโลกทำไมอยู่ไม่ได้ต้องไปซาอุ
อันนั้นคือเรื่องของสปีดล้วนๆเลยเห็นไหมล่ะโรนัลโดไม่อยู่ปั๊บแรชฟอร์ดนี่ทุกคนดีขึ้นหมดเลยโดยเฉพาะแรชฟอร์ด
ดีขึ้นชัดเจนเลย
แรชฟอร์ดไม่ต้องเวลาได้บอลไม่ต้องมองหน้าหาโรนัลโดอีกต่อไปก้มหน้าก้มตาเลี้ยงไปเลี้ยงยิงแม่งเลยจบๆไปเลย
ใช่ แล้วผมว่าแม็กไวร์ก็สุภาพบุรุษนะ
อ่า
ลงไปเป็นสำรอง
พี่ชม tenhag นะว่าเขาให้เกียรติมากๆสำหรับการ
เออแล้วไปชูถ้วย
ใช่
ร่วม
คือให้เกียรติกัปตันทีมมากเขาเป็นกัปตันทีมคุณจะแบบเหลือละเลยเขาไม่ได้ซึ่ง tenhag ก็ไม่ละเลย
ทั้งทั้งที่จริงๆก็คือวารานกับลิซานโดมาร์ติเนสคือตัวหมายเลขหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่แต่นี่แต่นี่คือการเป็นเป็นเสี้ยวหนึ่งของการสร้างทีมสปิริตนะ
เซนเตอร์ Man Management
เออมันมันทำเออมันทำให้คนเห็นเอ้ยเจ้านายเราเจ๋งว่ะอะไรเงี้ย
การบริหารจัดการคน เออเออเออ จะได้อยู่ด้วยกันเป็นทีมได้
ถูกต้อง
ซึ่งtenhagก็บอกกันนะว่าหลังจบเกมเนี่ยสิ่งที่ทำให้แมนยูมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
คือการร่วมมือกัน
ใช่
ใครมีอะไรกระตุ้นกันอาจจะด่ากันบ้างนะแต่ว่ามันพลังบวก
คือ ถ้า ถ้าโรนัลโดอยู่มันยังมีตัวป่วนห้องแต่งตัวอยู่นะ
อ่า
ตอนนี้แบบนั้นเพราะว่าเขาจะไม่ยอมง่ายๆหรอกอาจจะไม่ได้ป่วนอะไรมากมายแต่ด้วยความเป็นโรนัลโดอ่ะ
ครับ
เขาอาจจะมันอาจจะไม่ควรจะอยู่ในห้องแต่งตัวนี้แล้วไง
ผมเห็นนะจังหวะบรูโน่คาเซมิโร่บางทีมันเถียงกันนะ
อ่า อ่า
แต่ว่ามันเถียงกันแล้วมันจบ
จบ จบ
แล้วมันก็พูดถึงเกมความเข้าใจเกม
อ่า
เพิ่ม มันเป็นเป็นแรงขับอะ
อ่า
มากกว่าที่จะมาทะเลาะกันอะ
ใช่
ตอนนี้แมนยูสปิริตดีมาก
ใช่ ก็ทีมค่อนข้างลงตัวแล้วก็นักเตะพอพอเป็นความมั่นใจปุ๊บพี่ว่าเขาก็เล่นดีนะ
ใช่
เล่นดีทั้งทีม
แต่ว่าเจอกับลิเวอร์พูลที่ anfield
อืม
anfield ดีแค่ไหนต้องถามเรอัลมาดริด
นี่
โดนไปสองลูกเป็นไงล่ะยิงห้า
เออใช่ โดนโดนไม่นับใช่ไหม
โดนไหมนะครับเออ
เออเออ
ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาอะไรไปสู้แมนยูเหมือนกันนะชั่วโมงนี้นะแต่ว่าถ้าเน้นถ้าตั้งใจแบบเกิน
พี่
limit มันก็มัน
คือถ้าว่าพี่ว่าสนุกนะ
สนุก
คือแมนยูก็เล่นแบบแมนยูนี่แหละแต่ลิเวอร์พูลปีเนี้ยครั้งนี้ที่เจอกันอ่ะต้องคิดมากกว่าเดิม
อืม ใช่
อย่างนั้นเขาต้องต้องแสดงทีเด็ดออกมาแล้วเนี่ยคือมันคือการเป็นผู้จัดการทีมระดับ
ใช่
first class แบบชั้นระดับโลกอ่ะ
การจะจัดการเกมแบบนี้
มันเขาต้องเขาต้องทำได้พ
เออี่
เชื่อว่าเขาต้องสามารถทำให้เกมแบบ
ซิตี้โดนมาแล้วเลย
สูสีถูกไง
ซิตี้โดนมาแล้วลูกซาร่า
ใช่
หมุนเจาคันเซโล
ก็เอาโจโกเมสเล่นทหารเล่นเป็นไงล่ะ
เออ
หงอยเลยวันนั้น
โชโกเมสด้วย
เออ
ยังทำได้
ยังทำได้มันต้องมีมันต้องมี
ดังนั้น มันต้องเริ่มต้นด้วยการอย่าให้แมนยูใช้จังหวะ transition คือเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วๆอย่าเสียบอลง่าย
อย่าเสียประตูก่อน อืม
พูดง่ายแต่ทำยากมาก
ทำยาก
เพราะว่าเซตบอลขึ้นไปบางทียังไม่ได้เลยเจอพาเลซ
คือบางทีมันก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนเกมด้วย ต้องบอกว่าเกมเนี้ยใครต้องการประตูมากกัน อ่ะใครมาก็ว่า
ผมว่าแมนยูอ่ะ
ใช่ไหม
อยากชนะมากกว่า
ถูกต้อง
ลิเวอร์พูลเนี่ยเสมอพอ
เสมอก็ได้
พอ
ก็ได้
พอพอพอใจแล้ว
เออ
ชั่วโมงนี้
ไม่ใช่ไม่ก็ได้แต่ว่าถ้าชนะก็ดีก็แค่นั้นเองเออ
ชนะก็ดีมาก มีความสุขมาก
แต่ว่าพี่ก็แบบคือแมนยูต้องการประตูมากกว่าเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าลิเวอร์พูลเล่นอดทน แมนยูก็ต้อง หงุดหงิดไปเรื่อย
ถ้าให้แมนยูนวดแมนยูบดอ่ะ
ๆอ่า
อาจจะไม่ถนัดก็ได้นะ
ใช่ไงต้องลองให้แมนยูอาจจะเป็นคนที่เล่น ลุกใส่
อ่า
ลิเวอร์พูล อะไรอย่างนั้น
ตรงกลางผมว่าไบเอติชเนี่ยมันก็ยังเด็กไป
แต่ก็ดีที่สุดไง
ดีที่สุดในชั่วโมงนี้
ที่ตอนนี้ไง
เมื่อเตียโก้เนี่ยไปเจ็บสะโพก
อ่า
ไม่รู้ไปทำอะไรภรรยานะ
อ่ะ
เจ็บสะโพกขนาดนี้
บราซิเลียนไงเออก็มี
อ๋อ ท่าเขาจะ
ท่าทางเออแลมแซมบ้าหน่อย
โยกโยกเนี่ยนะ อ๋อ
อืม
ไม่ใช่สเปนนะสไตล์เขายังเป็นแซมบ้าอยู่
เอ้ย แซมบ้าแซมบ้า
อ่าแล้วกองหลังเนี่ยฟานไดค์ผมว่าเขายังไม่ได้ฟิตที่สุด
เออ
ก็แต่ว่าก็ต้องลง
เออ
มาติปเนี่ย ไม่ใช่มาติปคนเดิมแล้วอ่ะเหมือนแค่เป็นคู่แฝดอะ
อ่า อ่า
ฟาบินโญ่คู่แฝด คนที่เคยดีอ่ะวันนี้ไม่ดี
เกมนี้ฝั่งหลังที่ใครรู้ไหม
ใครฮะ
เทรนต์
เทรนต์เหรอ
ต้องดูกันแรชฟอร์ดไง
อ๋อ
คือต้องเอาให้อยู่แล้วล่ะคราวนี้
ผมว่าเอาไม่อยู่
เราก็ไปด้อยค่าเขา
ไม่คือแบบมันจะให้รับต่ำเนี่ย
เออ
มันก็ไม่เหนียว
อ่า
มันเล่นแบบนั้นไม่ได้
อ่า
สุดท้ายมันต้องครองบอลสู้
อ่า
แต่ครองบอลก็เสียบอลง่ายอีกอ่ะ
อ่า
เอาเป็นว่า ผมเชียร์ลิเวอร์พูลสุดใจขาดดิ้นแต่ว่าผมว่าเสมออะ
อ่า
พอละ
อ่า
แม้จะเป็น anfield
ใช่ ครับพี่แต่ว่าพี่ก็บอกว่าก็เกมนี้แมนยูลงสนาม แบบเป็นต่อลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆเกมที่ผ่านมานะ
จริง
ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลจะทำอาจจะก่อนก่อนเกมลิเวอร์พูลจะดีกว่าแต่เกมนี้โอ้โหแมนยูมีความพร้อมมาก
หลายปีอ่ะ ผมว่าเยินคล็อปมาเจ็ดปีอ่ะ
อ่า
สักห้าปีหลังอ่ะลิเวอร์พูลดีกว่าแมนยูแล้ว
อ่าแล้วก็พี่ว่าด้วยกำลังใจของแมนยูที่เพิ่งได้แชมป์ลีกครับมา ก็น่าจะคึกคักน่าดู ในส่วนของแฟนบอลที่ไม่เกี่ยวกับสองทีมนี้เลยนะ
จริง อ่า
รู้สึกดีมากที่รู้สึกบอกเลยว่าจะเป็นแดงเดือด ที่แม่ง น่าดูอ่ะ
อ่ามันดูสูสี
มันกลับมาน่าดูอีกครั้งอ่ะเออเพราะว่าที่ผ่านมาบางทีมันโดดไปแล้วแบบมัน
มันสูสี ธรรมดาก็มาก่อลิเวอร์พูลนี่อยู่งี้แมนยูนี่เฮ้ย
เออ คือไม่ไม่ใช่เรื่องเรื่องของเรื่องเราพี่มองเรื่องของทรงเว้ย
เรื่องธรรมดา อ๋อ
คือแมนยูก่อนหน้านี้มันไม่มีทรง
อ๋อ อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยมันมีทรงแล้วไง
อ๋อโซอย่างแบดอะนะ
เออแล้วก็ลิเวอร์พูลก็มีอยู่แล้วตอนนี้
อ่า
อาจจะไม่สมบูรณ์แต่ก็มีอ่ะมีทรงตัวเอง
ตอนตอนนี้ลิเวอร์พูลลงมานี่ลงมานี่แล้วลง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 
เออ ก็บอลบอลมีทรงเจอกันไงมันทำให้เกมสนุก
อ๋อ โอเค
อืม
ผมว่าก็น่าจะสนุก
เออก็หวังว่าแฟนๆจะสนุกนะ
ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เออผมจริงๆผมลึกๆผมก็อยากให้เสมอเหมือนกันมันเป็นผลดีกับผม
เขามีถ่ายแบบ โฟร์ เค ด้วยนะคู่นี้
มีป่ะ
ช่อง สี่ร้อย
อ่าใครมีก็ใครมี
โฟร์เค
truevisions ก็
ไปติดได้
นะ อืม
อ่าใครยังไม่ติดก็อาจมาดูบ้านพี่ท็อปได้
เออ
<laughs> โอเค
โอเค
นั่นคือลิเวอร์พูลแมนยูที่ฝากกันไว้สุดสัปดาห์นี้ผมว่ามันแน่นอนแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าลิเวอร์พูลหรือแมนยูจะเป็นผู้ชนะ
ครับ ใช่
ในสุดสัปดาห์นี้
ใช่
แล้วก็กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่มีปุ่ม
เออ
โอ้โหแม่เนี่ยนะ
ห้ามห้ามกด unlike พอ
ห้ามกด
เราเสียใจ
ใช่
โอเค
ใครเข้าไปกดจะไปดูชื่อเลยจะไป search หาให้เจอใครกดกดไลค์นะ
เออเออ เออกดไลค์กดไลค์
โอเค bye bye เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ